บิ๊กเซอร์ไพรส์
แบกรักมาน
ร้านขนมปังนะครับแวะมาได้นะครับ ร้านขนมปังครับ ตลาดเจเจครับ
ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ค่ำคืน และความน้อยเหงา
สวัสดีครับบ้านดำ 5,600 คนครับ
เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลาต้องหมดละ แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเป็นทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบพี่ แรกเจอก็คิดมา ยิ่งนานยิ่งโห
ครับสวัสดีบ้านดำ 6,000ครับ
ยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เจ็บแค่ไหน ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้า ที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ แบกรักมันหนัก มันหนักก็เป็นอย่างจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกรักอายถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ลองมาเอาเที่ยวนะพี่
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน เป็นเธอ ได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ
หลายทีของพี่ก็เหมือนกัน
รับรักจากชายอย่างฉัน เราเจ็บแค่ไหน ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกได้ ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
อันนี้น่าจะเป็นตัวปลอม
อันนี้ใช่ต้นข้าวตัวจริงไหมครับ
ใช่ใช่เขาบอกว่าตัวปลอม
พ่อหนู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตัวจริงที่เดิม ที่เดิม
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ใช่ไหม ไม่ใส่
อุตส่าห์ดีใจซื้อว่า กระทั่งหมอน และซื้อที่นอนเอาไว้นอน ตอนแก่ ตื่นเต้น ไม่เห็นถูกแพ้ สิ้นปีนี้กัน โชคเราไม่น่า ลง อุตส่าห์ไปคุยขายบ้านและร้านไฟ พิมพ์การ์ดมากมายอายก็อาย มันคง ข่าวรั่ว คำรักหักโห เขามีคู่ชม อยู่แล้วนักเรียนรา ที่นอนซื้อไว้ต้องขายต่อ ใจ หอ ได้เห็นเป็นช้ำ ถ้าใคร เป็นเรา ถ้าเขา พึมพำใจบางไม่ช้ำ
ใครด้วยอ่ะ จะให้ลูกดูจะให้ลูกมีฉา
กำลังปั้นเกี๊ยวอยู่วางก่อนเลย เกี๊ยวหมดแล้วมั้งวันเนี้ย
ถนอม
ลูกชายเขาลุ้นอยู่ลูกชายเขาชอบ
แอบ แสงงาม ความสาว กัน นอนพิการ ใจแหว่ง เบื่อโลกขึ้นมา อย่างแรง เมื่อเจอคู่แข่ง อดแต่งเสียแล้วเรา
โอ้ เข้าไปในกลุ่ม safe zone ได้แหละครับกลุ่มบ้านเขียวครับกลุ่ม safe zone กลุ่มน้องครับพี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ลุงโรจน์
ตาจ๋า ยายจ๋ายายกับตาทำไมรักกันเหมือนตายายที่บนดวงจันทร์ ท่านรักกันไม่เคยโกรธกัน ตำข้าวด้วยกันบนดวงจันทร์ทั้งปี ส่วนมาเจ็บหนักเจ็บความรักรวนเรทุกที รักจริงๆไม่เคยจะมี หลอกชิดชมเมื่อตรมก็หนี เคยเจอดีเหมือนยายเหมือนตา อยากได้ฉันก็เปรียบตัวฉันดังจันทรา นั่ง ทำเพลงกล่อมตัวเองเป็นกระต่ายป่า พอได้สมอุรา แม้แต่เงาชายคาเขาไม่มาเยี่ยมกา ยายจ๋า ยายจ๋าทำไมนาตาจึงรักยายเหมือนยายตาที่บนจันทรา บอกลาทีเถิดยายเถิดยาย อยากมีคู่กายเหมือนยายคู่ตา อยากได้ฉันก็เปรียบตัวฉันดังจันทรา นั่ง ทำเพลงกล่อมตัวเองเป็นกระต่ายป่า พอได้สมอุรา แม้แต่เงาชายคาเขาไม่มาเยี่ยมกายายจ๋า ยายจ๋าทำไมนะตาจึงรักยายเหมือนยายตาที่บนจันทรา บอกลาทีเถิดยายเถิดยาย อยากมีคู่กายเหมือนยายคู่ตา
เร็วมาป้าแจงจะเต้นละ
เพลงนี้ชอบไป100 100เพลงนี้ชอบ
เออ
โอน100 100ชอบเพลงนี้
เออ
เร็วมาป้าแจงจะเต้นแล้ว เอาไวอ่ะ
โอนได้ไหม โอนได้ไหม100
ครับ ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่สองช่องนะครับ ช่อง บ้านดำครับบ้านแดงครับบ้านแดงก็ ออส Channel นะครับ แล้วก็บ้านดำ ของการตาอุดมครับ เป็นช่องบ้านของพ่อก๊อฟครับ
ก็ ก๊อปสตูดิโอ
ครับ ครับ เดี๋ยว
จาออนยูทูบเบอร์
ต้องเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะ เพราะแม่ก็อ่านไม่ออก เรื่อง
ตรงยากอ่ะ
พ่อไม่พูดเลยสวัสดีครับ
ให้ดูบรรยากาศ เนี่ยถ้ามาอุดหนุนได้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ ทางเข้าตลาดเจเจ ขอกรอบขอกรอบ ครับ อันนี้ขนมปังทอดใช่ไหมพี่
ปังช่ำจ้า
อ๋อปังช่ำครับ
ปังช่ำช่ำจ้า
แล้วก็อีกหลายร้านเลยครับ
ชื่อเรือด้วยนะครับ
สองบ้านรวมกันแล้วก็น่าจะหมื่นกว่าคน
กลับเลยไหมจ๊ะกลับเลยไหมจ๊ะ กลับเลยไหมจ๊ะ
กล้อง
ไหนดูว่ามีใครพิมพ์อะไรมาบ้าง
โอ้ดี
มันเป็นสติกเกอร์เหรอ
ใช่ของยูทูบ
ไม่ได้แปะเลขบัญชีใช่ปะ
ใช่ไม่ได้แปะ
ยัง
เพราะว่าจะกลับแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีคนก็เลย อยากกลับแล้วพรุ่งนี้เรามีงานนะ
โอเคครับพรุ่งนี้มีงานตอนเช้าตี 3เราต้อง
ใช่ ตี 3
เรียบร้อย
ขยับขยับขยับ
ตี 4เราต้องออกเดินทางนะครับ
เพราะว่าร้อนมากเลย